สวัสดีค่ะ พบกับหมอดาราวดีนะคะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องตกขาวมีกลิ่นเหม็นนะคะ ตกขาวมีกลิ่นเหม็นเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างนะคะ และต้องดูแลรักษาอย่างไรนะคะ ขอพูดในภาพรวมนะคะ ค่ะอ่ะ โรคแรกนะคะ ที่เจอบ่อยมากๆเลยนะคะ ตกขาว กลิ่นเหม็นคาวเหมือนปลาเน่า นะคะ บางคนบอกเหมือนคาวปลา เหมือนปลาเน่า และกลิ่นยิ่งแรงขึ้น เวลามีเพศสัมพันธ์นะคะ แล้วพอมีเพศสัมพันธ์แล้วกลิ่นมันยิ่งแบบ มีความเหม็น รุนแรงมากขึ้นนะคะ บางทีก็ทำให้เกิดปัญหาเหมือนกันนะคะ ซึ่งอ่ะ เชื้อที่ทำให้เกิดอาการแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นเชื้อแบคทีเรียนะคะ ซึ่งเป็นเชื้อแบคทีเรียที่ปกติแล้วมันไม่ควรจะมีปริมาณมากในช่องคลอดนะคะ มันเพิ่มปริมาณมากขึ้น และทำให้เกิดตกขาว ที่เยอะนะคะ แล้วก็มีกลิ่นเหม็น แต่มักจะไม่ได้รุนแรงจนขนาดว่าทำให้มีการติดเชื้ออักเสบ เข้าไปในมดลูก ปีกมดลูกขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ไม่ได้ติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ ซึ่งโรคนี้ก็ ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ bacterial vaginosis นะคะ ถ้าถ้า อธิบายง่ายๆก็คือเนี่ยเชื้อแบคทีเรียตัวที่ไม่ควรจะเยอะมันเพิ่มปริมาณมากขึ้นนะคะ เกิด อะไรอะทำให้มันเป็นอย่างนี้นะคะ ปัจจัยอะไรที่ส่งเสริมให้เป็นนะคะ ก็ได้แก่ การใช้ยาปฏิชีวนะนะคะ เช่น ทานยา ฆ่าเชื้อเพราะว่าเจ็บคอ คออักเสบนะคะ มีแผล นะคะ มีแผล ที่ขา มีแผลที่แขน โดนอะไรบาด โดนอะไรข่วน หรือว่าไปล้ม มีรอยครูดกระแทกนะคะ แล้วพอมีแผลหมอก็ให้ยามาทาน การใช้ น้ำยาล้าง และก็สวนล้างในช่องคลอดนะคะ นอกจากนี้การมีเพศสัมพันธ์คือการมีเพศสัมพันธ์กับ เปลี่ยนคู่นะคะ ก็จะเป็นปัจจัยที่ส่งเสริมทำให้เป็นโรคนี้นะคะ ทุกอย่างมันคือทำให้สภาพสภาวะในช่องคลอดมันเปลี่ยนแปลงไป เมื่อมันเปลี่ยนแปลงไปก็ทำให้เชื้อแบคทีเรียตัวที่ไม่ควรจะเยอะเนี่ยมันเยอะขึ้น และตัวเชื้อ เอ่อที่ดีๆที่มันควรจะอยู่ในช่องคลอดเนี่ยมันลดปริมาณลงนะคะ เลยทำให้มีอาการ การรักษาก็คือใช้ยาปฏิชีวนะนะคะ ชื่อเมโทนิดาโซนนะคะ ทาน เจ็ดวัน ส่วนใหญ่อาการจะดีขึ้นนะคะ อาการตกขาวกลิ่นมักจะหายไปแบบ สองสาม วันก็หายไปละ นะคะ ซึ่งโรคนี้ปกติก็รักษาของผู้หญิงคนเดียวนะคะ ของผู้ชายไม่ต้องรักษาแล้วมันไม่ได้ติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนาะ ค่ะ อ่ะ โรคถัดมานะคะ อาการมันจะคล้ายๆกับโรคแรกที่บอกไปนะคะ แต่ว่าโรคนี้ก็คือมีการติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ ก็จะเป็นเชื้อโปรโตซัวตัวหนึ่งนะคะ ชื่อว่า Trichomonas vaginalis นะคะ ซึ่งมัน ติดต่อกันได้ ผู้ชายก็มีเชื้อนี้ได้ ผู้หญิงก็มีเชื้อนี้ได้ โดยผู้หญิงก็จะมีอาการตกขาว มีกลิ่นเหม็น และบางคนอาจจะมีอาการเจ็บแสบ เวลาปัสสาวะนะคะ แสบช่องคลอด ได้ด้วยนะคะ ผู้ชายก็อาจจะมีเหมือน รู้สึก มีน้ำอะไรออกมาจากทางปลายท่อปัสสาวะ แล้วก็อาจจะรู้สึกเจ็บแสบได้นะคะ แต่อาการไม่ค่อยชัดเจน นะคะ แล้วก็กลิ่นของตกขาวจะใกล้เคียงกับโรคแรกนะคะ ก็คือมีกลิ่นคาว กลิ่นคล้ายๆคาวปลาเหมือนกันนะคะ ซึ่งอ่ะ เพราะฉะนั้น ถ้ามีตกขาวมีกลิ่นแบบเนี้ย ที่แนะนำว่าควรจะไปหาหมอเพื่อตรวจเนี่ย เนื่องจากว่าบางทีมันต้องแยกระหว่างโรคที่หนึ่งกับโรคที่สองเนี่ย ว่าเป็นโรคไหนนะคะ คือโรคหนึ่งรักษาแค่คุณผู้หญิงคนเดียว อีกโรคหนึ่งต้องรักษาทั้งคู่พร้อมกันนะคะ ทั้งผู้ชายผู้หญิง ถ้าเกิดว่าไม่ได้รักษาพร้อมกัน มันก็ ติดซ้ำไปซ้ำมาได้ นะคะ นอกจากนี้คนที่มี เพศสัมพันธ์กับ คนอื่นๆอีกอะถ้าเกิดว่า มีคนติดแล้วก็ไม่ได้รักษาเนี่ย มันก็จะทำให้เป็นซ้ำไปซ้ำมาได้นะคะ ค่ะอ่ะโรคถัดมานะคะ ที่มีตกขาวมีกลิ่นเหม็นนะ เป็น มะเร็งปากมดลูกนะคะ มะเร็งปากมดลูกเนี่ย เมื่อก้อนมะเร็งมัน โตมากขึ้น บางทีมันก็จะมีแผล เมื่อมีแผล ก็จะมีเลือดออก หรือบางทีก็ตกขาวปนเลือดนะคะ เชื้อแบคทีเรีย มันอาจจะ ไปทำให้แผลเนี่ยมันมีการ อักเสบแล้วก็มีกลิ่น ออกมานะคะ แต่ลักษณะแบบนี้มันมักจะเป็นตกขาวปนเลือดแล้วก็กลิ่นเหม็น กลิ่นคล้ายๆหนองนะคะ แล้วก็บางช่วงของประจำเดือนอาจจะมีเลือดออกที่แบบ ไม่ตรงกับรอบเดือนออกเยอะบ้างน้อยบ้าง แล้วเวลามีเพศสัมพันธ์ก็อาจจะ มีเลือดออกตามมานะคะ ซึ่งมะเร็งปากมดลูกเนี่ยต้องไปตรวจภายใน ถ้าเห็นรอยแผลก้อนก็ต้องตัดชิ้นเนื้อไปตรวจนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีอาการผิดปกติแบบนี้แนะนำให้ไปพบแพทย์นะคะ ค่ะ โรคถัดมานะคะ ที่มีตกขาวมีกลิ่นเหม็นนะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง อุ้งเชิงกรานอักเสบนะคะ มีการอักเสบภายใน ปากมดลูก มดลูก ปีกมดลูกนะคะ เนาะ ซึ่งเชื้อหลักๆที่สำคัญก็คือหนองในกับหนองในเทียม และอาจจะมีเชื้อแบคทีเรียอื่นๆด้วยได้นะคะ ก็จะมีตกขาว ส่วนใหญ่จะเป็นสีเขียว สีเหลือง มีกลิ่นเหม็นนะคะ มีอาการปวดท้องน้อยด้วยนะคะ อาจจะเจ็บเวลามีเพศสัมพันธ์ ซึ่งอันนี้ต้องใช้ยาปฏิชีวนะ ซึ่ง ต้องใช้หลายตัวนะ ไม่ได้ใช้ตัวเดียว แล้วก็รักษาประมาณ สอง สัปดาห์นะ เพราะฉะนั้น แนะนำให้ไปพบแพทย์นะคะ ไม่แนะนำให้ซื้อยารับประทานเองนะคะ ถ้าอาการรุนแรงต้องนอนโรงพยาบาลฉีดยา แต่ถ้าแบบ อ่ะประเมินละสามารถใช้ยารับประทานได้ คุณหมอก็จะให้ยามาทานนะคะ ก็จะมียาปฏิชีวนะ แล้วก็ ยาแก้ปวดนะ ซึ่งถ้าเป็นโรคที่ติด สำหรับอุ้งเชิงกรานอักเสบก็ต้องรักษาทั้งคุณผู้ชายคุณผู้หญิงด้วยนะคะ ค่ะ โอเค ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์นะคะ ค่ะ นี่เป็นเรื่องเล่าจากหมอดาราวดีนะคะ ขอให้มีสุขภาพดีและมีความสุขนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ